Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีเมษด้วยนะคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตให้กับชาวราศีเมษก่อนนะคะ ไพ่ใบแรก King of Cup Queen of Cup 2 ดาบ The Fool แล้วก็ต่อมาด้วย 5 ดาบนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกก็คือ King of Cup นั่นเองนะ คือชาวราศีเมษโดยเฉพาะผู้หญิงนะ ในช่วงอดีตนั้นคุณเคยคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ ดูแลเอาอกเอาใจเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณได้ดี ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ แต่เขารักคุณด้วยความรู้สึก รักจริงๆนะคะ ไม่ได้มี รักคุณแค่แบบวัตถุภายนอก หรือว่าคุณเป็นฐานะดี คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เขารักคุณที่คุณเป็นคุณ นะคะ คือความรักที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่ถ้วยคือความรักความรู้สึกนั่นเองนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษนะคะ ก็ ประมาณว่าคุณนั้นนะคะเวลาที่คุณรักใคร คุณก็รักด้วยความรู้สึกจริงๆ แต่คุณค่อนข้างที่จะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายในเวลาที่มีความรัก นะคะ คุณมีฝีมือในการทำอาหารนะ โดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีเมษนะ บางคนเนี่ยดีไม่ดีมีร้านอาหารเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองเลยก็มีนะคะ หรือชอบดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับรายการทำอาหาร ดู YouTube เกี่ยวกับร้าน ทำอาหารเขาทำยังไง ช่องไหนทำอาหารน่ากินน่าอย่างนั้น บางทีคุณก็ทำตาม นะคะ ก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งของผู้ชายชาวราศีเมษ เวลามีแฟนมีภรรยาก็อยากจะเอาอกเอาใจแฟนหรือว่าภรรยาทำกับข้าวให้กินนั่นแหละนะคะ ต่อมานะคะก็คือ Queen of Cup คือไพ่ใบนี้นะคะก็เกี่ยวกับว่าผู้หญิงชาวราศีเมษนะในช่วงอดีตนั้นคุณก็พยายามที่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะอาจจะดูแลแฟนหรือว่าดูแลสามีดูแลลูกนี่แหละ นะคะด้วยความที่เป็นแม่บ้านแม่เรือนทำกับข้าวนะคะ เย็บปักถักร้อยนะคะอยู่บ้านดูแล สามีดูแลลูกๆดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านอันนี้ก็ผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะหรือถ้าคุณไม่เก่งในเรื่องของการทำกับข้าวคุณก็พยายามฝึกฝนนะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นก็พยายามฝึกฝนพยายามทำให้เก่งพยายามทำให้คล่องพยายามที่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้สมบูรณ์แบบที่สุดว่างั้นเถอะนะคะ กรณีของผู้ชายชาวราศีเมษในช่วงอดีตอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นค่อนข้างที่จะโชคดีนะ ได้แฟนหรือว่าได้ภรรยาที่ว่านอนสอนง่ายมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงหรือถ้าเธอยังไม่มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงเธอก็พยายาม ที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะดูที่ความพยายามของเธอดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้เธอออกจากทำงานแล้วก็มาเป็นแม่บ้านดูแลคุณดูแลลูกเนี่ยเธอก็ทำให้คุณได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ภรรยาว่านอนสอนง่ายนั่นเอง ต่อมานะคะก็คือไพ่สองดาบ ในช่วงอดีตอาจารย์คิดว่ามันมีความรักที่ มีโลกสองใบ นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นมีโลกสองใบ และก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้เลย นะคะเขาอยากจะมีโลกทั้งสองใบนี้ไปพร้อมๆกัน นะคะอยากจะแบบว่าคบทั้งสองคนนี่แหละจะให้เลือกคนใดคนหนึ่งก็เสียดายคนหนึ่งนะคะ นะมันก็เจอเป็นความรักที่แบบ มันเลือกไม่ได้นะคะปิดหูปิดตาตัวเองไปเลยแล้วก็คบทั้งสองคนไปพร้อมๆกันเลยนะคะแต่ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทนไม่ไหวนะคะคุณต้องเลือกแล้วล่ะคุณจะเลือกฉันหรือว่าเลือกคนนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ คำตอบที่ได้คือเขาไม่เลือกใครเลยแล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยคนไปง่ายๆด้วยนะ แล้วเขาก็ไม่ปล่อยอีกคนหนึ่งไปเช่นกัน นะคะความรักแบบนี้นะคะมันค่อนข้างที่จะลำบากใจ นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Fool ชาวราศีเมษนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นคนที่สบายๆนะคะ เป็นคนชิลๆนะคะชอบแนว adventure ชอบแนวเดินทางท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้เป็นคนรักสนุกและก็รักความสำราญ เพลินใจรักในเสียงดนตรีอะไรเงี้ย พวกประมาณว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพันอะไรเงี้ยถ้า ชาวราศีเมษที่อายุยังน้อยนะจะเป็นประมาณนั้นนะคะ และก็ไม่ค่อยอะไรกับชีวิตง่ายๆง่ายๆอะไรเงี้ย แต่เวลา ใกล้จะถึงเวลาคับขันจริงๆถึงจะมาคิดได้ อะไรประมาณนี้นะคะ บางทีก็คิดแต่ยังไม่ทำไม่ลงมือทำสักทีนะคะอันนี้ถือเป็นข้อเสียนะคะของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ และก็ไม่ชอบให้แฟนมาบังคับ นะคะอาจจะโทรจิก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 เป็ดไก่นะคะว่าเมื่อไหร่คุณจะถึงบ้านอันนี้มัน6 โมงแล้วมันเลิกงานตั้งนานแล้วทำไมไม่ถึงบ้านอะไรประมาณนี้ ไม่ชอบแฟนที่แบบโทรจิกเหมือนไก่อะไรประมาณนี้ นะคะ เขาจะไม่ชอบอยู่ภายใต้การควบคุมของแฟน หรือว่าสามีหรือว่าภรรยาเลยปล่อยให้เขาเป็นอิสระ นะคะเขาจะมีความสุขมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็คือไพ่5ดาบ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีอีโก้สูง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นเป็นคนที่มีอีโก้สูงมาก นะคะ แล้วก็ชอบประชดประชันคนรักด้วย นะคะคือแบบ ทำไมต้องเอาชนะกัน เวลาทะเลาะกันหรือมีเรื่องไม่พอใจอะไรก็อยากจะเอาชนะแฟนหรือว่าคนรักของตัวเอง นะคะอยากโชว์ว่าตัวเองเหนือกว่า ทั้งที่บางทีตัวเองผิดก็ยังไม่กล้าไปขอโทษนะกลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์ม นะคะอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีทิฐิและก็อีโก้สูงนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะมันผ่านมาแล้วแหละนะคะของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ ก็จะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุลม นะคะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีเมษก็แล้วกันเนาะ เก้าไม้ เด็กถือดาบ King of Cups The Hermit และก็ต่อมาด้วย5ถ้วยนะคะ มาดูที่ไพ่ปัจจุบันใบแรกนะคะก็คือไพ่9ไม้นั่นเองนะคะชาวราศีเมษนั้นมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาค่อนข้างที่จะโชคโชนมีความรักหลายๆรูปแบบที่ผ่านมานะมีคนหลายๆรูปแบบเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษนะคะทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะว่าควรที่จะรับมือกับความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อย่างไรบ้างนั่นเองนะคะแต่มีบางคู่ที่คบกับ คนคนเดิมมาเป็นระยะเวลานานนะอาจจะมีความผูกพันกัน จึงไม่สามารถที่จะเลิกกันได้ง่ายๆนะอาจจะมีความผูกพันกันในเรื่องของครอบครัวต่างฝ่ายต่างครอบครัวรู้จักกันสนิทสนมกันดีนะคะและก็เป็นความรักที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร เจ็บแล้วไม่ค่อยจำ แถมมีความรักแต่ละครั้งชาวราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียของชาวราศีเมษด้วยนะคะ ต่อมาก็คือ Page of Swords นะ ไพ่ใบนี้ถ้าใครคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอายุน้อยกว่ากัน นะคะในความรักครั้งนี้จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองดื้อรั้นมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะเชื่อมั่นในความคิดอุดมคติของตัวเอง นะคะจะเป็นประมาณนั้นนะในช่วงปัจจุบัน ต่อมาก็คือ King of Cups นะคะ คือไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะมีโอกาสที่จะคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณ นะคะเขาเป็นคนที่ เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากนะ คะบางทีคุณมีเสน่ห์กับคนที่อายุมากกว่าคุณ โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะในช่วงปัจจุบันเสน่ห์แพรวพราวต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะคนที่อายุ มากกว่าคุณนั่นเองนะคะเขาอยากจะดูแลเอาใจใส่คุณนะเขาอยากจะโชว์ฝีมือทำกับข้าวดูแลคุณนั่นนี่นู่นนั่นนะคะผู้ชายคนนี้ชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบดูรายการทีวีเกี่ยวกับรายการทำอาหารนะ แล้วกรณีของผู้ชายชาวราศีเมษอาจารย์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ คุณนะ เป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งทำอาหารเก่งนะคะ ถ้าคุณรักใครนะคุณก็จะรักด้วยแบบว่าอยากดูแลเอาใจใส่เขา ความรู้สึกเป็นแบบนั้นที่อาจารย์รู้สึกจากไพ่ตัวนี้นะคะจะมีความรู้สึกแบบอ่อนไหวเล็กน้อยเวลาที่มีความรัก นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันนะคะ มีชาวราศี เมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง รักสันโดษ นะคะไม่อยากจะเข้าสังคมหลีกหนีสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะพวกที่แบบมีความคิดนะคะที่อยากจะอยู่กับ ที่อยู่กับ สถานที่ที่สงบสงบอะไรประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครแบบว่ามีคู่นะคะคู่ของคุณนะบางทีเขาอาจจะอยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปฟังเทศน์ไป บางคนมีแฟนหรือแฟนกำลังจะบวชหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะ สำหรับไพ่ The Hermit นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5ถ้วย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในช่วงปัจจุบันนี้จะรู้สึกเสียดายเสียใจนะคะเสียดายทั้งเวลาเสียดายทั้งเงินเสียดายทั้งความรัก เสียดายทั้งคนรัก มันคือความรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจอยู่ในนั้นด้วย นะคะ เวลาที่มีเขาอยู่คุณไม่เห็นคุณค่า นะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นคุณค่ากับความรักครั้งนี้ เวลาที่ไม่มีสิ่งนั้นอยู่แล้วคุณถึงจะมานึกเห็นค่านั่นเองนะในวันที่มันก็สายเกินไปแล้วนะคะบางคู่อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อยู่ต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันไปเลยก็มีนะมีเวลาปรับความเข้าใจกันมีเวลาคุยกันอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะ มีอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณสองคนนั้นจบลง นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีเมษนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุลม นะคะราศีกัน ราศีธาตุน้ำด้วยนะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ในเดือนพฤษภาคมนะคะหรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้แหละค่ะ นะ เดือนพฤษภาคมชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ2เหรียญ2ถ้วย The Star Wheel of Fortune แล้วก็ต่อมาด้วย5เหรียญนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ คือไพ่2เหรียญอาจารย์คิดว่าบางคู่นะ มีการคบหาดูใจกันแบบรักๆเลิกๆหรือคบหาดูใจกันแบบ on on off off คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างแล้วแต่อารมณ์หรือว่าบางทีทะเลาะกันเลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันอีกอาจารย์รู้สึกว่าคุณมีความผูกพันกัน หรือนะคะอาจจะมีความผูกพันกันในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่เหรียญที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน นะคะนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองถ้วย อาจารย์คิดว่าคุณจะได้เจอกับคนที่แบบว่าเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณนะคะคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วมีนิสัยใจคอมีอะไรหลายๆอย่างหรือชอบอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกับชาวราศีเมษมากๆนะคะ จึงทำให้คุณสองคนนั้นสามารถคบหาดูใจกันได้ง่ายขึ้นมีศีลเสมอกัน นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะคือบางทีคนสองคนอาจจะรู้จักกันมานานแล้วแหละอาจจะอยู่ในฐานะของเพื่อนคนที่รู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่จะหันมาจริงจังกันก็ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมาสารภาพ นะคะหรือ อะไรประมาณนี้นะคะเป็นความรักที่เกื้อกูลกันนะคะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันเป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกันคือเห็นภาพแล้วแบบ มันคือเป็นภาพที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นความรักที่เท่าเทียมกันหรือเป็นความรักที่เกื้อหนุนกัน นะคะคือคนที่ศีลเสมอกันแล้วมาเจอกันนั่นเองนะคะ คุณอยากจะเจอคนแบบไหนคุณควรที่จะทำตัวเป็นแบบนั้นนะคะมันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน มาหากันนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะ มีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศี กุมอยู่ก็ได้นะคะในช่วงนี้ คือไพ่ใบนี้นะคุณเป็นคนที่สบายๆในเรื่องของความรัก นะคะแล้วก็ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่สบายๆกับความรักปล่อยไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบไม่ได้เร่งร้อนอะไร นะคะถ้าเจอคนที่เขารักเราจริงเขาก็เข้ามาเองอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความรักแบบนั้นนะดูเหมือนว่าคุณจะมีความสุขกับการที่คุณนั้นประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง นะคะดูมีความสุขดีและคุณชอบอยู่ในสถานที่เย็นๆนะคะอาจจะ อยู่ในห้องแอร์ทำงานอยู่ในห้องแอร์หรือทำงานอยู่ที่ร่มอะไรประมาณนี้จะชอบอยู่ในที่เย็นๆนะคะ และคุณนั้นเป็นคนที่ให้ นะคะ เวลามีความรักคุณก็อยากจะให้เวลาให้เงินให้กำลังใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกก็ว่าได้นะสำหรับไพ่เดอะสตาร์นะคะต่อมานะคะ Wheel of Fortune เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะคือในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าเกิดว่าคุณเจอใครที่แบบว่าเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะจะเข้ามาในฐานะแฟนในฐานะอะไรก็แล้วแต่นะคะคนรักอะไรก็แล้วแต่อาจารย์รู้สึกว่าคุณสองคนนั้นเข้ามาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ฟ้าได้ลิขิตเอาไว้แล้วว่าคุณสองคนนั้นจะต้องได้มาเจอกัน นะคะถ้าเกิดว่าคุณเคยทำกรรมดีร่วมกันนะคะ นะฟ้าคงส่งมาให้คุณนั้นได้มาเกื้อหนุนเกื้อกูลการเติมเต็มซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดว่าคุณสองคนนั้นเคยทำกรรมไม่ดีร่วมกันมา เจอกันเพื่อที่จะมาชดใช้กรรมร่วมกัน นั่นเองนะคะสำหรับกงล้อไพ่ใบนี้ด้วยนะคะอาจารย์ขอเสริมนิดนึงสำหรับชาวราศีเมษนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ถ้าเกิดว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอาการของคุณก็จะดีขึ้นทุเลาขึ้นนะคะหรือบางคนรอที่จะขายอสังหาริมทรัพย์อยู่ก็มีนะคะอาจจะมีที่ดินอยู่แล้วแหละแต่ว่าอยากจะขายออกหรือว่าอะไรประมาณนี้ นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญ คือเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าในช่วงสายการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานในสายงานเดียวกันทำงานกลุ่มเดียวกันทำงานแผนกเดียวกันบริษัทเดียวกัน มีโอกาสจะเกิดเป็นความรักได้ ในเพื่อนร่วมสายงานตัวเองนะคะบางคนอาจจะมีกรณีไปแอบรักเพื่อนร่วมงานแอบรักเพื่อนแอบรักเพื่อนสนิทอะไรก็แล้วแต่ใน ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะเวลาส่วนใหญ่ของคุณนั้นจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะอยู่ในแวดวงเดียวกันนั่นแหละอาจจะชอบพอกันคบหาดูใจกันในแวดวงเดียวกันนั่นแหละนะคะจากที่อาจารย์เห็นจากตัวไพ่ใบนี้นะคะ แล้วอาจารย์คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณยังโสดอยู่ คนรอบข้างเพื่อนสนิท ญาติพี่น้องครอบครัวก็จะพยายามที่จะเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้คุณนะคะอยากจะให้คุณนั้นเขาเรียกว่าอะไร เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีอยากให้คุณนั้นเจอคนดีๆอะไรประมาณนี้ก็จะ มีคนนั้นมาแนะนำให้คุณนั้นรู้จัก กับคนนั้นคนนี้นะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะ โอเคเดือนพฤษภาคมก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำราศีกุม นะคะก็จะประมาณนี้นะคะอาจารย์จะขอดูไพ่สรุปเลยนะ ไพ่สรุป3ใบนะคะ King of Swords Eight of Pentacles และก็3ไม้นะคะ สำหรับไพ่ King of Swords นะคะผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะในช่วงนี้คุณจะได้แฟน ที่อายุมากกว่าคุณนะคะ เวลาเขาหน้านิ่งๆนี่เขาค่อนข้างที่จะเคร่งขรึมแล้วก็จริงจังกับชีวิตมาก เป็นผู้ชายที่จริงจังกับชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนตรงๆนะคะพูดยังไงคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นเป็นคนตรงๆนะคะบางทีเขาอาจจะพูดทำลายความรู้สึกของคุณได้ง่ายนะคะสำหรับผู้หญิงชาวราศีเมษนะคะแต่รู้สึกว่าเขาน่าจะมี หน้าที่การงานเป็นทหารหรือว่าตำรวจหรือว่าคนที่แบบว่ามีอาวุธประจำกาย นะคะมีอำนาจหน้าที่ในการทำงานของเขาอะไรประมาณนั้นนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีเมษนะเวลาหน้านิ่งๆคุณหน้าเหวี่ยงมากนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันเวลาคุณมีความรักคุณก็จะเป็นคนที่เข้มงวด นะพยายามที่จะควบคุมแฟน นะคะ ภรรยา นะ ค่อนข้างที่จริงจังกับการทำงานแล้วก็จริงจังกับในเรื่องของความรักเนี่ย เท่าๆกันเลยก็ว่าได้นะคะนี่ก็คือ บางทีคนรอบข้างอาจจะดูว่าคุณจริงจังมากเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ ลดความควบคุมหรือว่าลดความบ้าอำนาจลงนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ Eight of Pentacles คือไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน คุณอาจจะได้รับของขวัญที่ถูกใจอาจจะเป็นทอง นะคะทองก็จะเป็นทองแท้ถ้าเป็นเพชรก็จะเป็นเพชรแท้ นะคะหรือบางคนอาจจะมีความโชคดีได้เงินก้อนหนึ่ง นะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะคะอาจจะได้จากการทำงานจากการเงินหรือใครก็ตามเอามาใช้หนี้หรืออะไรก็แล้วแต่หรือได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้หรือได้จากสิ่งของหรือว่าได้เป็นของขวัญจากคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะถือว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆหรือโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินกำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษแล้วนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่สามไม้ คือไพ่ใบนี้นะ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ ทุ่มเทหรือว่าเป็นคนที่ อยากจะให้ความรักอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเลย หวังแค่ให้คุณแข็งแรงหวังแค่ให้คุณมีความสุข นะคะความรักแบบนี้มันยังมีอยู่เหรออาจารย์มีนะคะ คุณก็ลองมองดูดีๆก็แล้วกันนะคะว่า อาจารย์คิดว่าทุกชีวิตมีคุณค่าในตัวของเขาเองในตัวของคุณเองนะอย่ามอง ข้ามคุณค่าของตัวเองนะคะบางทีเราอาจจะไม่รักตัวเองแต่คนอื่นอาจจะเห็นคุณค่าในชีวิตเราอยู่ก็ได้นะเขาพยายามที่จะรักทุ่มเทเขาอาจจะอยู่ในฐานะของเพื่อนหรือฐานะของคนที่รู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเป็นห่วงเป็นใย นะคะเขาอยากให้คุณนั้นมีความสุขเขาอยากให้คุณนั่นนี่นู่นนั่นนะคะแค่อยากให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ นะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าบางทีนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าของชาวราศีเมษก็ได้ นะคะที่ยังรู้สึกแบบนี้อยู่ ทั้งๆที่เขาอาจจะไปมีครอบครัวแล้วทั้งที่เขาอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกเป็นห่วงคุณอยู่นะคะเขารู้ว่า เวลานี้คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้ว ชีวิตเป็นยังไงแฟนใหม่เป็นยังไงดูแลคุณดีไหมอะไรประมาณนี้ นะคะคือความรู้สึกแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆว่างั้นเถอะนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ